สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ วันนี้ก็พบกับคุณครูนิติกรประเสริฐเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของค่าประมาณของทศนิยมนะครับ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ ก่อนอื่นคุณครูขอทบทวนสูตรคูณนะครับ นักเรียนท่องได้ท่องไปกับคุณครูนะครับ ท่องย้อนหลังนะครับไปพร้อมกันครับเริ่มเลยครับสูตรคูณแม่แปดครับแปดสิบสองเป็นเก้าสิบหก แปดสิบเอ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเป็นแปดสิบ แปดเก้า เจ็ดสิบสอง แปดแปด หกสิบสี่ แปดเจ็ด ห้าสิบหก แปดหก สี่สิบแปด แปดห้า สี่สิบ แปดสี่ สามสิบสอง แปดสาม ยี่สิบสี่ แปดสอง สิบหก แปดหนึ่ง แปด สูตรคูณแม่เก้า เก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด เก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้า เก้าสิบเป็นเก้าสิบ เก้าเก้า แปดสิบเอ็ด เก้าแปด เจ็ดสิบสอง เก้าเจ็ด หกสิบสาม เก้าหก ห้าสิบสี่ เก้าห้า สี่สิบห้า เก้าสี่ สามสิบหก เก้าสาม ยี่สิบเจ็ด เก้าสอง สิบแปด เก้าหนึ่ง เก้า โอเคไหมครับ เรียกน้ำย่อยพอหอมปากหอมคอนะครับเป็นการกระตุ้นเข้าสู่เนื้อหาบทเรียน นะครับ เมื่อพร้อมแล้วเรามาลงเนื้อหากันเลยนะครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรครับนักเรียนลองอ่านสิครับ ใช่นะครับการหาค่าประมาณของทศนิยมนะครับ นะครับคุณครูทบทวนนะครับในชั่วโมงแรกที่เราเรียนเรื่องทศนิยมนักเรียนยังจำได้ไหมครับ นะครับหลักต่างๆนะครับคุณครูมีตัวเลขมาให้นะครับ สองร้อยสี่สิบสามจุดแปดห้าเจ็ด นะครับสองร้อยสี่สิบสามคืออะไรครับ ใครจำได้เอ่ย นะครับช่วยคุณครูหน่อยใช่แล้วครับคือจำนวนเต็มถูกไหมครับแล้วแปดร้อยห้าสิบเจ็ดล่ะอ่าแปดห้าเจ็ดคืออะไร นะครับแปดห้าเจ็ดคืออะไรมันอยู่หลังจุดทศนิยมนะครับ อยู่หลังจุดทศนิยมเราเรียกว่าทศนิยมครับโอเคเก่งมากครับทีนี้มาดูหลักต่างๆบ้างนะครับหลักหน่วยคือเลขอะไรครับ เก่งมากนะครับเราเรียนมาแล้วนะครับหลักหน่วยคือเลขสามครับต่อไปครับหลักสิบครับ หลักสิบคือเลขสี่ครับคือเลขโดดเลขสี่นะครับต่อไปครับหลักร้อยคือเลขโดดตัวไหนครับช่วยคุณครูหน่อย เก่งมากครับคือเลขสองนะครับทีนี้มาดูฝั่งทศนิยมบ้างนะครับ ฝั่งทศนิยมนะครับทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งหรือเราเรียกว่านะครับหลักส่วนสิบครับ หลักส่วนสิบอยู่ตรงไหนครับหลักส่วนสิบคือเลขโดดเลขอะไรครับ คือเลขโดดเลขแปดเก่งมากครับ ต่อไปครับทศนิยมตำแหน่งที่สองหรือเราเรียกว่าหลักส่วนร้อยครับ หลักส่วนร้อยอยู่ตรงไหนครับเลขโดดเลขอะไรครับ เลขโดดเลขห้าเก่งมากนะครับอ่าแล้วสุดท้ายครับ ทศนิยมตำแหน่งที่สามหรือหลักส่วนพันครับ หลักส่วนพันอยู่ที่เลขโดดเลขเจ็ดถูกไหมครับโอเคนะครับ เมื่อเราทบทวนแล้วทีนี้เรามาเข้าสู่เรื่องของ นักเรียนพร้อมยังครับเมื่อนักเรียนพร้อมแล้วเรามาเข้าสู่เนื้อหาเรื่องของการประมาณทศนิยมกันเลยนะครับ การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยนะครับตัวแรกเลยนะครับหลักแรกเลยจำนวนเต็มหน่วยนะครับ นะครับให้นักเรียนพิจารณาหรือสังเกตตัวเลขในหลักส่วนสิบครับ ถ้ามีคำว่าส่วนนำหน้านี้ก็คือเป็นทศนิยมแล้วนะครับที่หลักส่วนสิบครับนะครับถ้าตัวเลขในหลักส่วนสิบนะครับเป็นเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่นะครับ ให้ประมาณเป็นจำนวนเต็มที่น้อยกว่านะครับนักเรียนนะครับต่อไปครับ ถ้าเลขโดดในหลักส่วนสิบครับเป็นเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้านะครับเหมือนที่คุณครูไฮไลท์นะครับสีเหลืองไว้นะครับจะประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยที่มากกว่าครับ ฟังแล้วอาจจะสับสนงงๆนะครับ เรามาดูคุณครูสรุปให้ดูสั้นๆนะครับทิปนะครับ อ่ามาดูครับ ถ้าเลขศูนย์ถึงเลขสี่ให้ปัดลงครับสั้นๆง่ายๆนะครับห้าถึงเก้าให้ปัดขึ้นครับโอเคไหมครับอ่าเรามาลองดูตัวอย่างนะครับให้นักเรียนนะครับหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยครับของจำนวนต่อไปนี้ ดูสิครับจำนวนแรกครับ สิบเก้าจุดเจ็ด ครับ สิบเก้าจุดเจ็ด เราพิจารณาที่นะครับที่ทศนิยมหลักส่วนสิบนะครับหรือตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่หนึ่งมันเป็นเลขเจ็ดนะครับเป็นเลขเจ็ดครูว่าห้าถึงเก้านะครับปัดขึ้นถูกไหมครับปัดขึ้นนะครับจากหลักหน่วยนะครับมีอยู่แล้วเก้าปัดขึ้นอีกหนึ่งครับปัดขึ้นอีกหนึ่งก็กลายเป็นสิบครับ สิบเก้าบวกอีกหนึ่งก็เป็นยี่สิบครับโอเคไหมครับอ่า ต่อไปครับ เก้าจุดสาม ครับ เก้าจุดสาม มีค่าประมาณอันนี้คือสัญลักษณ์ประมาณนะครับเป็นเหมือนตัว S งอๆนะครับแต่ถ้าเป็นขีดตรงๆอย่างนี้เราเรียกว่าเท่ากับนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้คือค่าประมาณ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยของ เก้าจุดสาม ครับเราจะมาสังเกตและพิจารณาที่นะครับหลักส่วนสิบ หลักส่วนสิบในโจทย์ก็คือเลขสามถูกไหมครับเลขสามปัดลงครับปัดลง เก้าจุดสาม มันก็คือนะครับ เก้าจุดศูนย์ นั่นเองหรือเก้านะครับ เก้าจุดศูนย์ ก็ถ้าเป็นจำนวนเต็มก็คือเก้าครับ ต่อไปครับ หนึ่งจุดหกเก้า ครับ หนึ่งจุดหกเก้า มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยคือเท่าใด หนึ่งจุดหกเก้า นะครับ เราจะพิจารณาที่ที่ไหนครับ ที่หลักส่วนสิบหรือทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งก็คือเลขหกครับ เลขหกเป็นอะไรครับ ครูให้ทิปว่า ห้าถึงเก้า ปัดขึ้นถูกไหมครับ ปัดขึ้นครับ ปัดขึ้นจากจำนวนเต็มนะครับ มันมีหนึ่งปัดขึ้นอีกหนึ่งครับ ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ สอง นั่นเองนะครับ ต่อไปครับ ข้อต่อไป จงหาค่าประมาณของ ห้าจุดศูนย์สอง ครับ ห้าจุดศูนย์สอง เราจะพิจารณาที่หลักส่วนสิบหรือทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งมันคือเลขศูนย์ครับ เลขศูนย์ครับ ปัดทิ้งนะครับ เลขศูนย์ปัดทิ้งหรือปัดลงถูกไหมครับ เลขศูนย์อยู่ตรงนี้นะครับ แสดงว่านะครับ ห้าจุดศูนย์ มีค่าประมาณก็คือ ห้า นั่นเอง โอเคไหมครับ อันนี้คือเรื่องของค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วย นะครับ ต่อไปครับ ค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งครับ คล้ายๆเหมือนเดิมครับ หลักการหลักการเดิมนะครับ เราเอาไปใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่นะครับมีข้อแม้นิดนึงครับ เวลาเราจะหาค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง นักเรียนต้องไปสังเกตหรือไปพิจารณาที่ตำแหน่งทศนิยมตำแหน่งที่สองหรือหลักส่วนร้อยนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าเป็นเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือให้ปัดลงนะครับ และถ้าเป็นนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ให้ปัดขึ้น โอเคนะครับ เรามาดูนะครับ ตัวอย่างนะครับ การหาค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งครับ ตัวอย่างแรกนะครับ สิบเก้าจุดเจ็ดสอง ครับ ค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เราจะไปพิจารณาที่ทศนิยมตำแหน่งที่สองครับ ที่สองนะครับ ซึ่งในโจทย์ก็คือเลขสองครับ เลขสองเป็นไงครับ ปัดทิ้งหรือปัด ขึ้นครับ ปัดทิ้งถูกไหมครับ ก็คือปัดเป็นเลขศูนย์นะครับ สิบเก้าจุดเจ็ดสอง ก็เป็น สิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ สิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ ก็คือ สิบเก้าจุดเจ็ด นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ เก้าจุดสามห้า เก้าจุดสามห้า หาค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งครับ เราจะมาพิจารณาที่ทศนิยมตำแหน่งที่สองครับ ทศนิยมตำแหน่งที่สองเป็นเลขห้าถูกไหมครับ เลขห้าปัดทิ้งหรือปัดขึ้นครับ ปัดขึ้นนะครับ จากเดิมนะครับ จากเดิมทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งมีอยู่แล้วสามปัดขึ้นอีกหนึ่งก็จะกลายเป็น เก้าจุดสี่ ครับ เก้าจุดสี่ นะครับ ต่อไปครับ ตัวอย่างต่อไป หนึ่งจุดเก้าหก หนึ่งจุดเก้าหก มีค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง คือจำนวนใด เราจะมาพิจารณาที่นะครับทศนิยมตำแหน่งที่สองครับนักเรียนนะครับ ทศนิยมตำแหน่งที่สองเป็นเลขเก้าถูกไหมครับเป็นเลขเก้าเราต้องปัดทิ้งหรือปัดขึ้นครับปัดขึ้นถูกไหมครับจากเดิมนะครับมีอยู่แล้วหกนะครับในทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง ปัดเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดเจ็ด เก่งมากครับ มาดูตัวอย่างต่อไปครับ หาค่าประมาณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งของ ห้าจุดศูนย์สอง ครับ ห้าจุดศูนย์สอง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่าประมาณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเราจะต้องดูที่ทศนิยมตำแหน่งที่สองถูกต้องครับซึ่งในโจทย์นะครับในตัวอย่างทศนิยมตำแหน่งที่สองเป็นเลขสองถูกไหมครับเป็นเลขสองแสดงว่าปัดทิ้งหรือปัดขึ้นครับ ปัดทิ้งถูกไหมครับอ่าก็ปัดเป็น ห้าจุดศูนย์ศูนย์ เหมือนเดิมครับ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ หรือ ห้าจุดศูนย์ หรือ ห้า มีค่าเท่ากันครับโอเคนะครับ ไปดูตัวอย่างต่อไปครับ ทีนี้เรามาดูค่าการหาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งบ้างนะครับ หลักการเหมือนเดิมครับ นะครับแต่มีข้อแม้เงื่อนไขคือว่านักเรียนต้องไปพิจารณานะครับตัวเลขนะครับเลขโดดในหลักส่วนพันนะครับในหลักส่วนพันหรือทศนิยมตำแหน่งที่สามถูกไหมครับ โอเคไหมครับก็คือเหมือนเดิมครับถ้าศูนย์ถึงสี่ก็คือให้อะไรครับศูนย์ถึงสี่ให้ปัดลงโอเคไหมครับแล้วห้าถึงเก้าให้ปัดขึ้นนะครับนักเรียนมาลองดูตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้ดูนะครับ จงหาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งของจำนวนต่อไปนี้ครับ ข้อแรกครับ สิบเก้าจุดเจ็ดสองหนึ่ง ครับ สิบเก้าจุดเจ็ดสองหนึ่ง นะครับให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนักเรียนต้องไปดูที่ทศนิยมตำแหน่งที่สามถูกไหมครับตำแหน่งที่สามเป็นเลขหนึ่งถูกไหมครับตำแหน่งที่สามเป็นเลขหนึ่งดังนั้นค่าประมาณก็จะได้เป็น สิบเก้าจุดเจ็ดสองศูนย์ ก็คือตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่ให้อะไรครับให้ปัดลงนะครับจากหนึ่งก็กลายเป็นศูนย์นะครับดังนั้น สิบเก้าจุดสองศูนย์ นะครับ สิบเก้าจุดเจ็ดสองศูนย์ ก็คือ ถ้าเขียนเป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็คือ สิบเก้าจุดเจ็ดสอง นั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปครับ อีกข้อหนึ่งครับ เก้าจุดสามห้าเก้า ครับ เก้าจุดสามห้าเก้า ให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งครับ เราต้องไปดูที่ทศนิยมตำแหน่งที่สามถูกไหมครับ ตำแหน่งที่สามเป็นเลขเก้านี่ครับเป็นเลขเก้าให้ปัดขึ้นนะครับปัดขึ้นก็หมายความว่าทศนิยมตำแหน่งที่สองจากเดิมมีอยู่แล้วห้าก็ปัดเพิ่มอีกหนึ่งนะครับก็จะกลายเป็นนะครับ เก้าจุดสามหก นั่นเองโอเคนะครับ <coughs> ต่อไปครับ ตัวอย่างต่อไปครับ หนึ่งจุดหกเก้าสี่ ให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยมนะครับสองตำแหน่งเราก็จะมาพิจารณาที่ตำแหน่งที่สามหรือเราเรียกว่าหลักส่วนพันนั่นเอง นะครับ หลักส่วนพันในโจทย์เป็นเลขสี่ครับเป็นเลขสี่เราก็จะปัดลงนะครับปัดลงเป็นเลขศูนย์ก็คือดังนั้น หกจุดเก้าสี่ หกจุดเก้าสี่ ก็จะเป็น หกจุดเก้าศูนย์ ครับ หนึ่งจุดหกเก้าศูนย์ เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมสองตำแหน่งก็คือ หนึ่งจุดหกเก้า นั่นเองโอเคไหมครับ ต่อไปครับ อีกหนึ่งข้อนะครับ ห้าจุดศูนย์สองห้า ห้าจุดศูนย์สองห้า ให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งเรามาพิจารณาที่ตำแหน่งที่สามหรือที่เราเรียกว่าหลักส่วนพันนะครับหลักส่วนพันเป็นเลขห้าตั้งแต่ห้าเราปัดขึ้นถูกไหมครับทิปของเรานะครับแสดงว่าปัดขึ้นตรงไหนครับปัดขึ้นในทศนิยมตำแหน่งที่สองนั่นเอง จากเดิมมีอยู่แล้วสองนะครับก็ปัดเพิ่มอีกหนึ่งดังนั้น ห้าจุดศูนย์สองห้า ก็จะมีค่าเป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็คือ ห้าจุดศูนย์สาม ครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาลองดูตัวอย่างในแบบฝึกหัดบ้างนะครับ ครับผมมีตารางมาให้นะครับให้นักเรียนหาค่าประมาณนะครับหนึ่งหาค่าเป็นประมาณหาค่าเป็นจำนวนเต็มหน่วยนะครับหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยสองครับหาค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งครับ แล้วก็สามครับหาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง จากไหนครับจากเลขตัวเดิมตัวเดียวนี้ก็คือ สี่จุดเจ็ดเก้าสาม ครับ นักเรียนพร้อมยังครับเรามาดูครับ อย่างแรกเลยนะครับหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยนะครับ จากเนื้อหาที่คุณครูบอกไปครับค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยเราต้องไปสังเกตหรือไปพิจารณาที่หลักอะไรครับ พิจารณาที่หลัก หลักส่วนสิบครับ หลักส่วนสิบใช่ไหมครับ หลักส่วนสิบเป็นเลขอะไรครับเป็นเลขเจ็ด เป็นเลขเจ็ดครูบอกว่าตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่ปัดอะไรครับ ปัดทิ้ง ตั้งแต่ห้าถึงเก้าปัดขึ้นถูกไหมครับแสดงว่านะครับ ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งเป็นเลขเจ็ด มันต้องปัดขึ้นครับปัดขึ้นก็คือหลักหน่วยก็จะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง จากเดิมมีอยู่แล้วสี่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งก็จะกลายเป็นห้านั่นเองนะครับ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ต่อไปครับทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งครับ ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ เราจะมาดูที่หลัก ส่วนร้อยครับ หลักส่วนร้อยหรือทศนิยมตำแหน่งที่สองครับ ทศนิยมตำแหน่งที่สองเป็นเลขเก้าครับ เลขเก้าปัดขึ้นนะครับปัดขึ้นไปปัดอะไรขึ้นครับเราหาค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมครับก็ต้องปัดขึ้นตรงทศนิยมหนึ่งตำแหน่งครับ จากเดิมมีอยู่แล้วเจ็ดครับทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งจากเดิมมีอยู่แล้วเจ็ดปัดเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งก็จะกลายเป็นอะไรครับ สี่จุดแปด นั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปครับ หาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งเราจะไปดูที่หลักส่วนพันครับหลักส่วนพันหรือ ทศนิยมตำแหน่งที่สามนั่นเองนะครับ ทศนิยมตำแหน่งที่สามนะครับทศนิยมตำแหน่งที่สาม จากในโจทย์คือนะครับเลขโดดเลขอะไรครับ เลขโดดเลขสามนะครับเลขโดดเลขสามนะครับ ศูนย์ถึงสี่ปัดทิ้งสามก็อยู่ในศูนย์ถึงสี่แสดงว่าปัดทิ้งนะครับก็ปัดเป็นเท่าไหร่ครับ สี่จุดเจ็ดเก้าศูนย์ ใช่ไหมครับ สี่จุดเจ็ดเก้าศูนย์ เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมสองตำแหน่งก็กลายเป็น สี่จุดเจ็ดเก้า ครับ โอเคนะครับครูทำให้ดูแล้วหนึ่งข้อนะครับหวังว่านักเรียนจะไปต่อยอดทำแบบฝึกหัดต่อไปครับ เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด สองจุดสาม นะครับ สำหรับนะครับชั่วโมงหน้านะครับจะเป็นเรื่องของการคูณทศนิยมนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับการบรรยายของครูในเรื่องของการหาค่าประมาณเป็นทศนิยมนะครับค่าประมาณเป็นทศนิยมนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับสวัสดีครับ